วันนี้มาถึงวัดท่าการร้อง ไปขอพรพระหลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มมีตลาดน้ำด้วย นี่วัดท่าการร้อง อือหือบรรยากาศดี อืม ทางเข้าร่มเย็น บรรยากาศเย็นสบายยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟเรียนเชิญด้านนี้นะครับ
อืม
ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดด้วยนะครับ
อืม บรรยากาศดี
สวัสดีครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟเรียนเชิญด้านนี้นะครับ ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดด้วยนะครับ
ปฏิภาณธนาสารสมบัติบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ปกป้องปกป้องและครอบครัวจงโชคดีและมั่งและมีและสุขภาพดีทุกคนทุกครอบครัวในครอบครัวตลอดปีทุกปีทุกปีตลอด
เย็นสบายหลวงพ่อทันใจ
สาธุสวัสดีนะ
เอาหลวงพ่อทันใจก่อน
อนุโมทนาสาธุ
สาธุ ขอกราบสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพุทธายะอะยะสะสุมังจะปาคะ โอมนะโมพุทธายะ อะยะสะสุมังจะปาคะ โอมนะโมพุทธายะ อะยะสะสุมังจะปาคะสาธุสาธุขอบารมีหลวงพ่อทันใจ ประทานความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรวดเร็วทันใจขอบารมีขององค์สมเด็จหลวงพ่อทันใจ คิดสิ่งใดขอสำเร็จโดยเร็วพลันสมหวังที่ตั้งใจร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงสาธุสาธุ
ถือเป็นบุญเป็นต้นทุนชีวิต
กราบสักการะหลวงพ่อทันใจ
อนุโมทนาบุญโยมแก่บรรดาสาธุชนที่กำลังเดินทาง
ขอบารมีหลวงพ่อทันใจนี่จะเป็น ที่สักการะบูชา หลวงพ่อทันใจ สาธุสาธุสาธุ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงสาธุสาธุ
บุญโยมนะกับท่านผู้ใจบุญใจพระ
กับทางวัดด้วยนะครับ
จะไปถวายสังฆทานใหญ่ๆหน่อย
นี่นี่หลวงพ่อทันใจปาง
ค่าน้ำค่าไฟเรียนเชิญ
ปางจักรพรรดิ
ลูกสาวลูกชายจะเป็นกระต่ายแม่นาง
สาธุลำลำรว
อ่ากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคล
ย รวยดีมี หมดหนี้ รวยดีมีหมดหนี้ ลำลำรวย จะเป็นที่ สักการะบูชา ที่ กราบไหว้ นี่จะเป็น
ก็อนุโมทนาบุญ
อืม
กับท่านผู้ใจบุญใจพระ
สักการะบูชา
ไปกราบไปขอพรเพื่อไปห่มผ้าถวายไปอธิษฐานยกช้าง อธิษฐานเสียงไปเซียมซีก็ได้
หืม
ให้หลวงพ่อ ยิ้มเนี่ยทำนายทายทักดูโชคชะตาราศี
หลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อทันใจ
ว่าเป็นอย่างไร อ่าเพราะบางทีเราไปผนวกกับปีชงด้วยบางทีเสี่ยงไปเซียมซีไปได้เบอร์ไม่ดีใจหาย
สาธุสาธุ
ใจหายใจความรู้ไปเข้าพระราหูเลย
อ่ะถอดรองเท้าก่อนสิ
ใบเซียมซีก็เอาไว้ที่วัด เสริมสิริเสริมมงคล
เราจะเข้าข้างในแล้วก็นี่ ไม่ถอดรองเท้า ไปจุดให้เขา
จุดลอยโคม ยังไงไปเอาไฟกับลูกนะ
ไม่เอาแม่ต้องจุดของแม่เองไม่เอา
มามาจุดหน่อยจุดหน่อยจุดหน่อย
ก็อนุโมทนาสาธุเจริญจ้า
ปืนให้เพื่อนไป
ลอยประทีป ให้มีแต่ความสุขความเจริญลอยทุกข์ลอยโศก ลอยแต่ความสุข
นั่นแหละชมดูวัตถุมงคลกันด้วยนะหนูๆน้องๆก่อนจะไปเที่ยวเราชมตลาดน้ำนี่ชิมช็อปใช้เชิญชวนชิมช็อปใช้
จะเป็นโบสถ์ เดี๋ยวเข้าไปโบสถ์เลย
เราไปกราบไปขอพรหลวงพ่อยิ้มในอุโบสถในวัด
ทำบุญ หลวงพ่อยิ้มในอุโบสถก็ได้
ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์นะอยู่ในโบสถ์อันนั้นลอยเคราะห์นะเขาลอยเคราะห์ลอยกรรมเขาเรียกลอยกรรม
หืม โบสถ์อยู่โน่นไงเคย
คนเราบางทีมีกรรมนะ
อันนี้อะไรนะ
กัมมังสเตวิภจติยติทังหีนปฏิเอตายะในกัมมุนาวัตติโลโก
มาแล้วต้องมาอีก เออที่อยู่เชียงใหม่หลายๆเนี่ย เออ ศาลาเก่า
ท่านทั้งหลายย่อมไหลไปสู่กฎแห่งกรรม นะเราไปกราบไปมาทำดีสร้างดีคิดดีอ่ะสวัสดี
ของที่
ก็ต้องเชื้อเชิญเจริญบุญ กับท่านผู้ใจบุญใจพระใจงาม
ได้
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเป็นชุดๆเนี่ย ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ยังไม่ได้ไปกราบไปขอวันนี้มาถวายที่ดินกันต่อนะโยมนะ
อ่า
บูชาดอกไม้
นี่ตักบาตรเป็นข้าวสารที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์ที่ดินเป็นที่รองรับอาคารทั้งหลาย
อืม อืม อ้าว อ้าว อ่า
สังฆทานขึ้นบนศาลา
อืม
เราจะได้รวยที่รวยทางจะได้รวยแม่นางพระธรณี
ไม้เก่าสมัยอยุธยาได้เลยค่ะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนมัสการหลวงพ่อยิ้มด้านนี้นะคะ
อืม บรรยากาศ
ถวายสังฆทานขึ้นบนศาลาไม้เก่าสมัยอยุธยาได้เลัยค่ะ
หลวงพ่อยิ้ม คร บ ครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนมัสการหลวงพ่อยิ้มด้านนี้นะคะ
หลวงพ่อยิ้ม
ถวายสังฆทานขึ้นบนศาลาไม้เก่าสมัยอยุธยาได้เลยค่ะ
ศาลาเก่า ศาลาไม้เก่าป่ะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนมัสการหลวงพ่อยิ้มด้านนี้
ด้านโน้นจะเป็นตลาดน้ำเหรอ
ถวายสังฆทานขึ้นบนศาลาไม้
ศาลาเก่า
เขียนชื่อนะนี่เอาชื่อเป็นทุน
สักการะหลวงพ่อยิ้ม ศาลาไม้เก่าโอ้มีพิธี
กระดอนุโมทนาสาธุในกุศลและศรัทธากับคุณหนูคุณน้อง
อืม
ท่านผู้ใจบุญใจพระใจงาม
นี่พระแก้วมรกต
ศรัทธาราคาใจ ศรัทธาราคาบุญเยรจะนี่คุณหนูคุณน้อง จะเป็นที่ดินกระเบื้องไงโยม อ่า
นี่เป็น
เอา เอาชื่อเป็นเป็นทุน
ศาลาไม้เก่า
นามสกุลเป็นกำไรโยม
อืมโอ้ไม้นี่เป็นไม้นะเนี่ย เป็นไม้โบราณเก่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต สาธุขอบารมีของสมเด็จโต คุ้มครองปกปักรักษานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีกเราที่จะเขียนลูกมีจะเขียนอ่า
ชินปัจชระปริตังมังรักขะตุสัพพทาชินปัจชระปริตังมังรักขะตุสัพพทาชินปัจชระปริตังมังรักขะตุสัพพทาสาธุสาธุ
แปะตรงนี้หมดเลย จะเป็นตู้ เออ ยาวๆเลยลูก